แต่ไม่กี่เดือนก็แบบเข้าที่เรียบร้อยเลย ที่นี่ตอบโจทย์มากเลยค่ะ ชื่อพิมพ์พุทธชาติเหมือนสุวรรณค่ะ มีฟันซ้อนค่ะ เป็นเขี้ยวขึ้นมาก็เลยเลือกจัดฟันค่ะ รู้จักจากคนที่เคยทำที่นี่ค่ะ และทำกับหมอโชค ก็เลยแนะนำให้มาทำที่นี่ค่ะ ตอนช่วงระยะเดือนแรก ๆ ก็คือเปลี่ยนแปลงไวมากเลยค่ะ ตอนคุณหมอถอนฟัน แต่ไม่กี่เดือนก็แบบเข้าที่เรียบร้อยเลย พอใจมากค่ะ ตอนแรกอยู่สาขารัชโยธิน ซึ่งพี่ๆก็แบบน่ารักมาก พี่ผู้ช่วย แล้วก็หมอแอลก็น่ารักมาตลอด ระยะเวลาที่ทำมาเลยค่ะ คุณหมอก็พูดคุยแบบ เป็นกันเองมากค่ะ ก็สบายใจที่ได้คุยกับคุณหมอค่ะ ที่นี่ตอบโจทย์มากเลยค่ะ ก็คือคุณหมอใส่ใจรายละเอียดมาก คุณหมอก็คุยได้ทุกเรื่อง แบบปรึกษาเรื่องฟันได้ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็พี่ๆก็ช่วยกันทำงานดีมากค่ะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจัดฟันหรือว่าปัญหาอื่นๆ ก็เลือกคลินิกนี้ได้เลยค่ะ ก็ไว้ใจได้